อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ
Player standing.
<laughs> My bad ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโลกอ่ะมันจูบ <laughs> มันจูบกูกูโลก
อุ้ยเบส
โอ้โห มันสองตัว ไม่มีใครช่วยกู What do you mean?
มาแล้ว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 
มาเหี้ยอะไรกูตายไปแล้ว120 Phoenix
นี่เจ้าหน้าตาย
อุ้ยแล้วได้จริง <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขี้โกง Nice one.
ไอ้มิว
Healing over here. Satchel out. Gonna play. Satchel out.
What the fuck? <laughs> My bad. ไอ้เหี้ยกูโดนบอทยิงตายโฟกกูโดนบอทยิงตายกระสุนกูหายไปไหน ไอ้เหี้ยโฟกกูโดนบอทยิงตาย
Last player standing.
โอ้โคเรียนเนี่ย 40มึง40ขวาแล้ว
อืมดีนะ
เพื่อนบอกกูมีหู เออเอออะ
Bro. Bro.
มาแม่มาแม่มา fucking bad bro.
Clutch.